สวัสดีค่ะ บูม จราภรณ์ตะภาค่ะ อายุ 19 ปี สัดส่วน 32 25 36 ค่ะ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะคะ งานอดิเรกที่ชอบทำก็จะมีเซิร์ฟเน็ต ปาร์ตี้กับเพื่อน เดินเที่ยวช้อปปิ้งนะคะ กิจกรรมที่ชอบทำสิ่งที่ชอบทำก็จะเป็นพวก หาอะไรที่แปลกๆใหม่ๆอะค่ะให้กับชีวิต บูมชอบเต้นชอบ บิดลูกโป่งทำเป็นโบโซ่อย่างนี้บูมก็ทำได้นะคะ งานที่ผ่านมานะคะก็จะมีเป็นสาวน้อยตกน้ำ pretty แล้วก็งานที่รับนะคะก็จะเป็น extra pretty เดินแบบถ่ายแบบค่ะทั่วไป พบกับบูมได้นะคะใน xshowup.com ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย